เศษไม้และขยะอื่นๆจำนวนมากถูกเรือหางยาวชักลากออกมาจากตอม่อสะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกกันว่าสะพานมอญเนื่องจากเชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้สะพานแห่งนี้พังลงมากลางแม่น้ำซองกาเลีย ตลอด 4 วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงสู่แม่น้ำซองกาเลียกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากได้พัดเอาเศษไม้และขยะจำนวนมากมาติดอยู่ที่บริเวณตอม่อทำให้เสาสะพานซึ่งเป็นเสาไม้ทั้งหมดไม่อาจต้านทานความแรงของกระแสน้ำได้ส่งผลให้สะพานไม้อายุเกือบ 30 ปีพังคลื่นลงมาและหากไม่รีบกำจัดเศษขยะทั้งหมดก็มีแนวโน้มจะทำให้สะพานทรุดลงมาเรื่อยๆ แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านรวมถึงพระสงฆ์จากวัดวังวิเวการามเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากกระแสน้ำเชี่ยวส่วนการซ่อมแซมก็ต้องรอให้ถึงช่วงหน้าแล้งก่อนจึงจะดำเนินการได้
กับสถานการณ์ช่วงนี้ก็แค่รอดันสวะที่มาค้างๆพวกนี้ให้ออกไปก่อน แล้วก็ต้องรอให้น้ำนิ่งก่อนจึงจะ ก็ วางแผนซ่อมกัน ก็ได้บอกกับช่างหรือว่าชาวบ้านที่นี่ว่าอย่าเพิ่งดึงเสาหรือว่าไม้สะพานที่มันติดอยู่เกรงว่ามันจะลากลงไปด้วย แต่พอเรือใหญ่มีเราสามารถดึงขึ้นมาได้แต่ถ้าเราดึงแล้วมันไม่เห็นอะไรในน้ำบ้าง ไม้ที่ยังติดกันอยู่อาจจะดึงช่วงเสาพวกนี้ทำให้ พังตามไปอีก
สะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 850 เมตรและยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่าสร้างขึ้นโดยการนำของหลวงพ่ออุตตมะเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามเมื่อปีพุทธศักราช 2529 จึงเป็นสะพานไม้แห่งศรัทธา สะพานมอญสร้างข้ามแม่น้ำซองกาเลียสำหรับให้ประชาชนฝั่งตัวอำเภอสังขละบุรีและฝั่งหมู่บ้านชาวมอญเดินข้ามสัญจรไปมา ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเพราะเป็นจุดชมวิวทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่สวยงามสามารถมองเห็นแม่น้ำสามสายไหลมาบรรจบกันคือแม่น้ำซองกาเลียแม่น้ำบีคลี่และแม่น้ำรันตีจนได้ชื่อว่าสามประสบ ชื่อแม่น้ำซองกาเลียเป็นภาษามอญมีต้นกำเนิดในประเทศพม่าไหลพาดผ่านอำเภอสังขละบุรีแปลเป็นไทยว่าฝั่งโน้นแม่น้ำสายนี้แบ่งแผ่นดินอำเภอสังขละบุรีออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือตัวอำเภอซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่พูดภาษาภาคกลางส่วนอีกฝั่งเป็นหมู่บ้านของชาวมอญที่ตั้งรกรากมานานนับร้อยปี